สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดียามเช้านะครับ อะไรในวันนี้นะครับทุกคนสำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนนะครับทุกคนก็จะพาทุกๆคนมาดูต้นทุเรียนที่ปลูกไว้นะครับทุกคนต้นโตเร็วมากนะครับทุกคนต้นสมบูรณ์เนาะก็คือต้นทุเรียนต้นนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งอายุนะครับทุกคนสองปีนะครับทุกคน อายุแค่สองปีนะครับทุกคนแต่ว่าต้นสมบูรณ์ต้นโตเร็วมากเรามาดูวิธีการปลูกและการรักษานะครับทุกคน ว่ารักษายังไงนะครับทุกคนปลูกแบบไหนดูแลแบบไหนนะครับทุกคนให้ต้นทุเรียนโตเร็วนะครับทุกคนสมบูรณ์ ก็คือต้นนี้นะครับทุกคนอายุสองปี นะครับทุกคนซึ่งจะเป็นต้นพันธุ์ หมอนทองนะครับทุกคนต้นนี้ จะเป็นต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ลำต้นก่อนเลยนะครับทุกคน ซึ่งอายุสองปีนะครับทุกคนต้นนี้ เรามาดูในส่วนของลำต้นนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็น ลักษณะ ลำต้นนะครับทุกคนก็คือจะเป็นลักษณะ กิ่งข้างนะครับทุกคนแต่ว่า แต่กิ่งเยอะนะครับทุกคนอ่ะเรามาดูในส่วนของลำต้น ครับทุกคน ในส่วนของลำต้นก็สมบูรณ์นะครับทุกคน อายุสองปีพันหมอนทองนะครับทุกคน ต้นโตเร็วต้น เป็นพุ่มนะครับทุกคนแตกกิ่งข้าง นะครับทุกคน ซึ่งกำลังแตกยอดนะครับทุกคน และในการปลูกนะครับทุกคนในการปลูกในการรักษานะครับทุกคนต้นนี้เนาะ ซึ่งในการปลูกนะครับทุกคนจะเน้นใส่ฝุ่นธรรมชาตินะครับทุกคนจะเน้นใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับทุกคน ซึ่งในการ ใส่ฝุ่นหรือว่าใส่ปุ๋ยนะครับทุกคน ก็จะใส่สามสัปดาห์ต่อครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ซึ่งในการปลูกต้นทุเรียนที่สำคัญนะครับทุกคน ที่สำคัญเลยเนาะเราต้องทำการนะครับทุกคนใส่ฝุ่นหรือว่าปุ๋ยแบบ ให้ต้นทุเรียนนะครับทุกคน และก็รดน้ำเป็นประจำนะครับทุกคนในการรักษาต้นทุเรียนเนาะก็คือต้นนี้นะครับทุกคนจะใส่ ปุ๋ยธรรมชาตินะครับทุกคน จำพวกขี้วัวแห้งหรือว่าปุ๋ยหมักนะครับทุกคน จะใส่สามสัปดาห์ต่อครั้งหนึ่งนะครับทุกคนและในการรดน้ำนะครับทุกคนซึ่งจะรดน้ำเป็นประจำนะครับทุกคน อย่างน้อยนะครับทุกคนสองวันต่อครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ซึ่งในการรดน้ำเนาะก็จะช่วยให้ต้นทุเรียนของเรา เติบโตเร็วนะครับทุกคน ซึ่งต้นนี้นะครับทุกคนอายุสองปีเป็นพุ่มนะครับทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับทุกคน ยังไม่ได้ทำการตัดแต่งกิ่งเลยนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นต้นทุเรียนพันหมอนทอง จะเป็นการเสียบยอดนะครับทุกคน พันหมอนทองต้นโตเร็วมากนะครับทุกคน ซึ่งในการดูแลรักษานะครับทุกคนในการปลูก หลักๆเลยนะครับทุกคนก็คือเนาะจะเป็นการใส่ฝุ่นหรือว่าปุ๋ยนะครับทุกคนแล้วก็การรดน้ำนะครับทุกคน และจำพวก ต้นทุเรียนนะครับทุกคนในการรักษาเนาะ เป็นต้นเลยสาเหตุหลักๆในต้นทุเรียนนะครับทุกคนก็จะมีพวกเพี้ยนะครับทุกคน จะมีเพี้ยมันขึ้นตามต้นทุเรียนนะครับทุกคนเราอาจจะใช้นะครับทุกคน ยาฆ่าเพี้ยนะครับทุกคนเพื่อป้องกันนะครับทุกคน ให้ต้นทุเรียนของเราสวยนะครับทุกคนใบสวยเนาะใบเขียวนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ที่พามาดูเนาะก็คือต้นทุเรียนอายุสองปีนะครับทุกคน สำหรับมือใหม่นะครับทุกคนที่หัดปลูกต้นทุเรียน นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะพาทุกคนมาดูรอบๆนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นทรงพุ่มนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในคลิปนี้เนาะ ที่พาทุกคนมาดูสำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียน นะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน